สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เซ็ตนะ เมื่อ วานเซ็ต ปิดลบไป แปดจุดแปด จุดนะครับ อ่ะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อย พอดีนะ หนึ่งพันหกร้อยจุดสามเจ็ด นะครับ เป็นจุดชี้ชะตานะ ว่าเซ็ตจะเอายังไงต่อนะครับ ถ้าเราปรับ เป็นแท่งเทียนเนี่ยคือ นี่เลยนะ ลงมาที่แนวรับ เป๊ะๆเลยนะครับ อืม ลงมาที่แนวรับเป๊ะๆเลย ราคาปิดเนี่ย ก็ปิดวัดใจอ่ะ คือ คือจะปล่อยให้หลุดก็ได้ หรือจะเด้งก็ได้ เพราะมันลงมาที่แนวรับสำคัญนะครับ คือ โหดมาก Market Maker โหดมาก คือแบบ ให้เดาไม่ออกอ่ะนะครับ เดาไม่ออกเนาะว่าจะเอายังไงนะครับ ตอนนี้ ต้องลงทุนด้วยความ ระมัดระวังนะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ อืม อ่ะ โอเค อันนี้เราไปดูเซตกันแล้วนะ คือแบบเซตเนี่ยคือแบบโอ้แทงกักมากนะครับ เราไปดูหุ้นรายตัวกันดีกว่านะ PTTEP นะครับ PTTEP ตัวแรกเนี่ยคือเขาเด้งกลับขึ้นมานะครับ คืออันนี้คือแนวโซนที่แบบว่ามีโอกาสเด้งนะครับที่ให้ไปเขาก็เด้งขึ้นมา แล้วมาชนแนวต้านที่ให้ไปแล้วนะครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถ้าจะไปต่อนะครับ ถ้าจะไปต่อ มันก็จะมีแนวต้านอีกแนวหนึ่งคือแถวๆนี้ อ่ะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ต้อง กลับไปยืน เหนือ หนึ่งร้อยหกสิบ ให้ได้ก่อนนะ ค่อยมอง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ อืม เนี่ยมันชนแนว สามสิบแปดจุดสอง พอดีนะครับ ชนแนว สามสิบแปดจุดสอง พอดีแบบนี้ก็ แล้วก็ชนเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ก็ ต้องล็อกกำไรไว้ด้วยนะ ตัว PTTEP นะครับ ต้องล็อกกำไรไว้ด้วยว่า เฮ้ย ถ้ามันหลุด หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย ต้อง ต้องขาย ต้องขายบ้างนะครับ อืม ต้องขายบ้าง นะ ต้อง ล็อกกำไรไว้อะนะครับ แต่ถามว่า ถ้ามันผ่านได้ก็แนวเนี้ยแนวแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง แนวต้านค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์หนึ่งร้อยหกสิบหกเนี่ยแนวต้านค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อืมนะ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีของตอนนี้ก็ ช้าไปนะเข้าเข้ามาตอนนี้ก็ช้าไปนะครับ ตัวถัดมา พี ที ที นะครับ พี ที ที เป็นแนวโน้มขาลงนะ <coughs> ตอนนี้ก็ ชนแนวต้านที่ สามสิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ย่อนะ แนวรับอยู่ที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ตัวนี้ มองว่ามันยังเด้งอยู่นะ คือมันแค่เด้งนะครับ คือ ถ้าเราเข้าไปตอนนี้เนี่ย แนวต้านก็อีกช่องหนึ่งหรือว่า สามสิบสาม บาทอีกบาทหนึ่งอ่ะ มันมันน้อยเกินไป นะครับ มันน้อยเกินไปที่จะเข้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี้เราก็มาวิเคราะห์สำหรับคนที่มีหุ้นตัวนี้แล้วกัน ถ้าซื้อเข้าไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์สามสิบ บาทอะไรเงี้ยก็ อย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ สามสิบเอ็ด บาทนะ ตัวถัดมาเดลต้านะครับ โอ้โห ตัวนี้ ติด cash balance ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะ cash balance ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ เทรดเขาก็ต้อง สู้ๆนะสำหรับตัวเดลต้านะครับ เมื่อวานวันเดียวเนี่ย ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เปิดมาแล้วก็ลูดลงเลยนะครับ ลูดลงมาเลยนะ ปิดที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่า ปิดที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยแนวรับที่ ให้ไว้ด้วยนะ คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เลยมาละ นะครับ คราวนี้ จะยังไงต่อนะครับสำหรับตัวเดลต้าเนี่ย เราขยับมาดูที่ time frame เล็กๆ time frame หนึ่งชั่วโมงนี่เขาหลุดไปแล้วนะ หลุดเปลี่ยนแนวโน้มจากขาขึ้นเป็นขาลงละ นะครับ แล้วก็ แนวรับ มีอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก ตรงเนี้ย อืม แนวรับของเดลต้านะครับ เก้าร้อยยี่สิบหก นะครับ แต่ว่า เมื่อวานมันลงวันแรกเนาะ เมื่อวานมันลงวันแรกนะครับ ก็คือปกติเนี่ย ถ้า เขาจะลงนะครับ สังเกตเดลต้านะเขาจะลงลงพุ่ง แล้วก็ลงลงอีก ลงแบบลงต่อเนื่องอยู่นะ นี่เห็นไหม แดงใหญ่แล้วก็ลงลง แดงใหญ่แล้วก็ลง นะครับ อันนี้ก็ ต้อง ต้องดูอ่ะนะร้อย เก้า เก้าร้อยยี่สิบหกเนี่ยรับอยู่หรือเปล่า อืมนะครับ ถ้าเก้าร้อยยี่สิบหกรับไม่อยู่แล้ว หลุดเก้าร้อยเนี่ย ไม่ดี เนี่ย บริเวณเก้าร้อยนี่คือเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เก้าร้อยคือราคาเส้นค่าเฉลี่ย ถ้า ถ้ามันหลุดเนี่ยคือ จากที่ขึ้นมานะครับ เขาอาจจะมีการเปลี่ยน แนวโน้มเลยนะ มีการเปลี่ยนแนวโน้มเลยนะครับ ถ้าหลุด เก้าร้อยยี่สิบหก เก้าร้อย มันจะเปลี่ยนแนวโน้มนะราคามันจะ พืดแบบนี้ครับ อืม ก็ขอให้รับอยู่นะ ร้อย เก้าร้อยยี่สิบหก เก้าร้อยแถวเนี้ย ก็ขอให้รับอยู่นะครับ อืม ตัวถัดมาครับ <coughs> KBank KBank เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ขาเด้งเนี่ยที่เด้งขึ้นมาเนี่ย ที่เด้งขึ้นมาเนี่ย เป็นแบบเริ่มอ่อนแรงละ เพราะว่าราคาเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เริ่มเปลี่ยนสี เนาะ ถ้าเขาจะกลับตัวลงนะครับ มัน หลุดตัวเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ย จะเริ่มกลับตัวลง นะครับ จะเริ่มกลับตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ซื้อมาตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ หลุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ พิจารณาขาย ออกก่อนนะครับ พิจารณาขายออกก่อน เพราะว่า คืออย่าง อย่างที่บอกแหละครับ คือถ้าเราซื้อสวนขาเด้งครับ มัน มันจะเอาวันไหนก็ไม่รู้อะ คือราคาหรือว่า Market Maker เนี่ย เขาจะ เปลี่ยนกลับทิศวันไหนเราก็ไม่รู้ไง ใช่ไหม เหมือนแบบเนี้ย เขียวๆอยู่ดี อ้าว แดง เปลี่ยนเป็นแดงแล้วลูดลงเลยแบบเนี้ยนะครับ มัน อย่างที่บอกว่าถ้าเราซื้อขาลง ขาเด้งอะครับ เราต้องเข้าเร็วออกเร็วอะ ได้ ได้กำไรอะ มีกำไรแล้วเราก็ล็อกกำไรนะครับ เราไม่ต้อง ไปแบบ เฮ้ย เคยได้ตั้ง เจ็ดช่อง ลดเหลือสี่ช่อง เอาก่อนนะครับ เออ เอาก่อน หรือว่าจากเจ็ดช่องเหลือสองช่องเอาก่อนนะครับ อย่าให้มัน อย่าให้มันกินทุนนะ นะครับ เพราะว่า มัน มันขาเด้งไง ขาลงอ่ะ มัน มันก็แค่เด้งขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ เนี่ย ถ้า ถ้าขีดมันเด้งขึ้นมานิดเดียว แต่มันลงมันลงเยอะไง เนี่ย เด้งเด้งนิดเดียว ลงมันลงเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบ คาดหวังว่าเราจะเอาแบบรันแบบ เป็นสิบ เป็นยี่สิบ เป็นสามสิบ อะไรเงี้ยครับ เออ นะ ถ้าเราเทรดขาเด้ง เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้กำไรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อืม เนาะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย KBank หลุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไม่ดีนะครับ อืม ใครที่มีมาก็ขายออกก่อนนะครับ ถัดมา อ่า CPALL หมดแรงแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หมดแรงแล้วเนี่ย มันทำ นิวโลไปเรื่อยๆนะครับ CPALL เนี่ย ถ้าใครมีนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบเก้า หกสิบ เนี่ย ขายออกก่อนนะครับ ขายออกก่อน เพราะว่า <coughs> เพราะว่ามีโอกาสย่อนะครับ เห็นไหม ถ้ากราฟเป็นสีแดงแบบนี้เนี่ย มีโอกาสย่อลงต่อนะครับ มีโอกาสย่อลงต่อนะ เนี่ย มีโอกาสย่อลงต่อ ดังนั้นนะครับ มีกำไรมากน้อยไม่เป็นไร เอาก่อน เอาไว้ก่อนนะครับ อย่าให้มัน อย่าให้มันขาดทุนนะ เพราะว่าแนวโน้มเนี่ย มันก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะ มันยัง มันยังลงได้อีกนะครับ ก็สำหรับรอบนี้น่าจะ น่าจะจบนะ น่าจะจบนะครับ รอบนี้น่าจะจบแล้วล่ะ อืม รายใหญ่ก็หายไปหมดละ น่าจะจบการเด้งนะครับ น่าจะจบการเด้ง เราค่อยมารอดูแถว ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง หรือ ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ เราค่อยมารอดูแถวๆนี้นะ สำหรับตัว CPALL เนาะ ใครมีกำไรก็ขายออกก่อน ใครยังไม่มีหุ้นรอนะครับ รอ รอก่อน ถัดมาครับตัวไทยออยล์นะ ตัวท็อปนะครับ ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาเฉยๆนะครับ เด้งนะ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เจอกลุ่มพวกแนวต้านเยอะแยะมากมายนะ แถวเนี้ยแนวต้านเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกเนี่ยคนติดเยอะเลยนะครับ อืม เนาะ สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ อืม ห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ถ้ามันหลุดตัวนี้ก็ขายทำกำไรออกไปก่อนนะ ขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีหุ้นก็ไม่ต้องเข้าไปเทรดนะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปเทรด อ่า ไม่ต้องเข้าไปเทรดเขานะครับ อืม รอแถวแถว play safe เลยสี่สิบแปดบาทสี่สิบหกบาทดีกว่านะครับ เพราะว่าเราซื้อตอนนี้เนี่ยมันอยู่กลางทางแล้ว นะครับ ถ้าเข้าไปตอนนี้คือแบบ มันไม่ได้เปรียบด้านราคาอะไรเลยนะครับ รอก่อน เอ โอ ที นะครับ หมดแรงแล้ว อ่า หมดแรงแล้วนะครับ หมดแรงที่จะขึ้นละ อ่า นะครับ ขึ้นไม่ไหว ลุ้นให้มันยืนเหนือ เจ็ดสิบสอง ยืนไม่ไหวนะครับ ยืนไม่ไหว ตรงนี้นะสำหรับ เอ โอ ที นะครับ ถ้าหลุด เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ไม่ดี นะครับ ก็จะอาจจะย่อลงต่อได้นะครับ อาจจะย่อลงต่อได้ นะ มีกำไรขายออกก่อนนะครับ มีกำไรขายออกก่อนหรือขายถ้ามันหลุด เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะ บ้านปูนะครับ บ้านปูก็ขาเด้งเหมือนกัน ขาเด้งเหมือนกันนะครับ ตัวบ้านปูเนี่ย stop loss วางไว้ที่ สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์เนาะ แนวต้าน สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ อืม ตัวนี้เข้าแล้วอย่าลืมออกเร็วด้วยนะ เข้าเร็วออกเร็วด้วยนะ ขาเด้งเนี่ย ระมัดระวังนะครับ สำหรับตัวบ้านปูเนี่ยมันเผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ปึ๊บมา อ้าว เฮ้ย โดนตบ เนี่ย โดนตบแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ นั่นแหละ ถ้าเข้าซื้อแล้วนะครับ สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ หลุดขายออกก่อนนะครับ อืม เนาะ ถ้าใครไม่มีหุ้นก็ไม่แนะนำให้เทรดนะครับ ตอนนี้ ตัวถัดมา บี บี แอล นะครับ บี บี แอล เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าย่อละ ตอนนี้ก็ ทำสองแดงแล้วด้วยนะครับ ทำสองแดงแล้วด้วย ตอนนี้ ก็เป็นสัญญาณการไม่แน่นอนละ เนี่ย เขียวกับแดงสลับกันแบบนี้มีโอกาสลงได้อีกนะครับ มีโอกาสลงได้อีกนะ เพราะฉะนั้น ตัว บี บี แอล นะครับ ถ้าใครซื้อมาตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อะไรเงี้ย ถ้าเขาหลุด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ขายออกก่อน นะครับ ขายออกก่อนนะ อืม นะครับ แล้วก็ถ้าจะลงทุน ยาวๆหน่อย รอดูแถวๆนี้นะครับ หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง แถวๆนี้นะครับ อืม ตอนนี้ยัง ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ที่แบบเราจะซื้อถือยาวๆนะครับ รายใหญ่ก็ไม่น่าจะอยู่แล้วเนี่ย อืม นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับคาราบาวแดง อืม คาราบาวแดง บริเวณ เก้าสิบสาม บาท คือแนวรับสำคัญ แต่ว่าตอนนี้หลุด หลุดแบบนี้ก็ รอดูวันนี้นะครับ สามารถกลับขึ้นมายืนได้หรือเปล่า เขาอาจจะกระทุ้งหลุดเพื่อให้คนที่วาง stop loss ไว้แถวเนี้ย ให้มันโดนกิน stop loss แล้วเอาเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าหลุด ไม่สามารถยืนกลับขึ้นมาได้นะ ก็ต้อง ก็ต้องขายออกก่อน นะสำหรับตัว คาราบาวแดงนะครับ คือ ถ้าจะรอซื้อมารอแถวๆแปดสิบบาทแปดสิบเอ็ดบาทนะครับแปดสิบบาทแปดสิบเอ็ดบาทเนี่ยรายใหญ่ไม่อยู่ นะครับ อืม สังเกตเนาะหุ้นแต่ละตัวนะครับ ส่วนมากมันจะจบการเด้งละ จบการเด้งเหมือนเหมือนกับเซ็ตนะครับ เนี่ยเซ็ตมันเด้งขึ้นมาเนาะ มันเด้งขึ้นมานะครับ อืม ก็ระมัดระวังเนาะตามที่จุดที่ให้ไปนะครับ ว่าถ้ามันหลุดตัวเนี้ย มันมีโอกาสกลับตัวลงต่อนะในหุ้นแต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จับตาดูดีๆนะหุ้นที่เราลงทุนไว้นะครับ วันนี้ คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ จาก Money Better สวัสดีครับ